ครับผมมาเอากันติ
ครับ ตอนนี้กำลังแจกค่าคอมอยู่นะครับ
ติดเล็บนะครับ ตาถาตาถาตาถา
จากรูทีนแซนะครับ
ตาถาครับ
เราได้รับแล้วนะครับ
โอ้โห ตาถายังได้เลยนะครับ
ตาผายัง
ครับผม
ช่องตาถา
ได้
อัน
โอ้โห
เลย
นี้อันนี้อันนี้ของตาถาโดยเฉพาะเลยนะครับ
ตา
ใช่
ไม่เกี่ยวกับ
ถาไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่า ตอนแรกเขาก็มีชื่อแม่จำลองด้วย แต่อันนี้ผมเอาชื่อตาถาคนเดียวครับ
เออ เออเพราะว่าตาถาได้รับ
อันนี้พ่อนิ่มไม่มานะครับ ผมใส่กระเป๋านะครับ
เอามาเปิดกระเป๋าไว้รอแล้วนี่
พ่อนิ่มนะครับ เอามารับใส่ใส่กล่องให้ผมเนี่ยเป็นหลักฐานครับว่ารับแล้ว
ไปจังแมนเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้ไล่มันบ่ได้เส้นเลย
อืม
อันนี้ของพ่อนิ่ม
มามารับงามๆขอบคุณค่ะ
โอ้ยไว้ครับโอ้ยบ่ต้องไหวแล้วครับ ผมบ่ต้องไหวผมครับผม
เออเขาไม่ได้ว่าแกเขาว่า FC
อ๋อไหวไหว FC
อืม
มา FC
นะครับผม
เท่าไหรเอ่ย
ก็ได้
เท่าไหรเอ่ยเท่าไหรเอ่ยแบบแบบ
คนสองคน
หนาไหม อ่ะนี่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 
เกิดกองกอง
ว่าน่ะเมื่อกี้มันมีเลขพับๆอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
เขาได้หลายนะพันหนึ่ง
โจ้กกอกเหรอ
ไหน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 ดูดิ
อ๋อ
มันเป็นรายงานตัว
หนาอยู่นะหนาอยู่
หาอยู่นะหนู
ไม่เห็นมันไม่เห็นเลขมันตรงนี้เออ
อ่ะโจ้จกจอกโจ้จกจอกเร็ว
เอาแล้วครับนี่หนึ่งพัน
ไม่ได้ไม่ได้ขายเลยก็ยังได้รางวัลเนาะ
โจ้กกอกโจ้กกอก
โจกกอกรับแล้วนะครับ โจกกอกรับแล้วนะครับ
มาก้อนนั่นแม่ก็ได้
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมได้ไหม
เดี๋ยวไทยเดี๋ยวไทย อ่าแม่
มีไหมมีไหมพีซี
พี่ธนวัฒน์พี่ธนวัฒน์ไม่มี
เขาให้อะไรเนี่ยพี่อ๋อ
ไว โอ
ไม่มี
เขาแจกซองแจกซองมารับ
้ยตายเลย
เดี๋ยวชม
ได้
ลุงวางอยู่ใส่ลุงวาง
ขาดทุนเลยงานนี้
ช่องบุญหรือว่าช่อง
ลูกวางอยู่ไสเนาะ
สองพระป่า
ช่องใครครับ
ช่องพ่อป่าใช่ไหมอ้าวพ่อป่าก็รับนะพ่อ
ช่องพ่อพ่อแถนกกอก
พ่อแถน พ่อแถน
ได้ไหมคะ
พ่อแถนไม่มีครับ
โอ้ไม่มีกับเขาแตว
บ่ขายเสร็จแล้วครับผม
เนาะ ไม่เนี่ยก็ยังมีขายคนนี้แค่เนาะนะคะน้ำตากับแค่อยู่นี่
เหลือลุงพลป้าแตน เมเดจิมมี่ไทยบ้านนอก
ของอะไรนี่น่ะ รูทีน
นายโพธิบ่าวต่อย
ไม่ได้ขายจะเพื่อสองเรือเห่า
แม่บ้านบ่าวหอม ย่าอาชิ สายบุญ
โอ้เขาได้คือสองเนาะ
สาวปาน เสือพาไป เบนยายอุ่นบ่าวนก มาต่อย มาต่อย เอาว่ามาต่อย
มาต่อยมาต่อย
มาต่อยลุงหวางนะครับกาแฟกกอกนะครับ
มาต่อยผัดปลาร้าอยู่นะมาต่อย
แนนกกอก ป้าคำใสนะครับผม ตาชาญไหนนะต่ายมาเอาไปให้ตาชาญด้วยนะต่าย
มาเฮ้ยได้ได้ได้เงินก้อนแรกเงินก้อนแรกของตาชาญนะครับมาลุ้นมาลุ้น
เงินก้อนแรกของตาชาญครับอ่านี่ครับ
บ้งนี่
ได้เท่าไหรเอ่ย
เงินก้อนแรกของตาชาญนะครับ
ได้เท่าไหรครับ ปึ๊บ
ไป
ตาชาญ
อ่ะแม่
ดูกัน
นะครับตาชาญนะครับน้าต่ายรับแทนใช่ไหม
ตายรับแทน อ่า
อันนี้น้าต่ายรับแทนนะครับ เดี๋ยวกลับกล่องกัน
น้าตายรับแทนนะครับตอนนี้
ฝากฝากน้าต่ายไปให้ตาชาญนะครับผม
โอ้ย
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เปลี่ยนกับเปลี่ยนที่เปลี่ยนกับเปลี่ยนที่
แค่ไหนแค่ไหน
ของมันได้หลายกว่าไปเปลี่ยนของตา
สี่ร้อยสามร้อยเนาะ
หูจักว่าผู้ใดหลายๆว่าแม่นรักเบิ่งมันเห็นหมด
สามร้อยบาทนะครับอาจารย์ได้สาม
เอากับผมเป็นคนเอา
แล้ว
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เงินใจเนาะ มาเอามาต่อยทั้งพี่ มาเอาทั้งพี่อ่ะทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ฟังมาต่อยรับไปแล้วนะครับ
เอาทั้งดีบ่ได้หรอ
มาต่อก็ได้หลาย
ยังบ่เอาค่ะแอซิดบ่ให้
มาต่อยอ่ะ
เห็นแล้วครับ เป็นพยานนะครับผม
ไว้พานำแม่
อืมหายเดียวครับตัง
นี่ครับได้รับกันทั่วหน้าแล้วนะครับ
เหลือผู้ใดนบาทหนึ่งสองสาม
เราพาไปไงเนี่ยแดดมาอยู่นุ่น
เสือเสือ
เสื้อผ้าไปเหอะ
ขาบข้อซะบ่
แต่ทำไม ไปทำน้ำเลี้ยงบ่เฮ้ย
อ่าท่านบูไม่รู้จริง ๆ หรือว่าผมรักใครวะสันว่าเอา
เอา
มาจีบกันอีกแล้วพวกเจ้านี่โอ้ยเผลอบ่ได้เนาะจีบตะกัน
จีบตัวซองทุกคน
พากันไปดูคลิปหรือยังครับผม ที่สพกกตูมเข้าออกไป
บ่
<laughs> เข้าออกไป
ได้เห็นแม่เดินแบบบ่
เออบ่เห็นบ่เบิ่งครับ
เอ้ยนู่นใส่ละผู้กำกับช่อง
เสื้อผ้าไปบอกกำกับสอง
บ่หัวเต็มเต็มๆเลย
มาดามงอนแล้วอ่ามาดามเป็นไรมาดาม
งอนแล้วโนดมาดามไม่ได้สอบ
เอามาดามงอนแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเคลียร์กันเอาเองนะครับผม
นี่อย่างมาก
เป็นไปได้เหรอว่ามาดามไม่ได้ซอง
ไม่มาครับเนี่ย
ตาถาได้ดิ
แต่ราชการเท่านั้นว่าสั่น
โอ้ ลุงถาได้ซอง รถใครมาเนาะ
ย่าชิ ดูแล้วดูแล้วครับ ดูแล้วครับ ดูแล้วจ้าวสันมาดามงอนแล้วว่าดูแล้วจ้า
ไปตามรถสมอนโอ้ยแม่หอนดิ
หวยออกที่ลุงพลใช่ครับหวยออกที่ลุงพลครับถ้าน่าจะออกที่ชิดมั่งนะครับผม แสบทั้งลูกพี่ลูกน้องวสันว่าแบ่งช่องมาให้มาดามลาเต้เอ้ยวสันว่าแบ่งซอง เอามาเอาเนี่ยเอาไปเบิร์ดเอาเนี่ยเอา
มาดามราตรีคนสวยเด้อ
เงินเข้าเจ้า ฮะ
ยังไงไปเบิ่งเพิ่น
มาดามลาเต้อะโอ้ยผู้ให้คือหยังนี่นะผู้ใดบอกว่าเพิ่นงาม
แม่ใหญ่นี่ว่าเพิ่นงาม
บ่งามบ่งามเพิ่นบ่งามครับเพิ่นบ่งาม ใส่ปิดหน้าปิดตาบ่ยังได้ว่าเจ้าของผู้ให้ได้อหั่นน่ะเอาลูกจิมบ่มาเอาตีลูกจิมบ่มาเอาเขาเล็บได้อมาต้องมารับด้วยตัวเองครับ
เออเขาให้ตัวเองมารับ
เพราะว่าผมต้องเอาหลักฐานไปส่งเขาครับอ่าอ้าว
เท่าไหร่พี่
เอาทนายสมเกียรติก็มีนะครับถ้าได้เอาให้เพิ่นอยู่ พ่อกันถ้าได้เอาให้เพิ่นอยู่
ไปส่งของเขามะนาว
แม่คำใส
ไปสามร้อย
ป้าโทษคือหลายๆอนุวัฒน์เด้
ให้เอาไปให้อยู่บ่ลุงจิม
บอครับให้มาเอาเองครับใหญ่แล้วครับ
ป้าได้หลายแท้ หึไม่ไงไม่ได้ขายเลย ก็ยังได้ค่าน้ำอยู่จักหน่อย
แม่คำใสมาเอาเงินขาคอมรู้ที่เร็วเร็วคุณแม่จักสิบจักเศร้าละแม่
มาเอารถนะได้ค่ะเท่าเลยกัน
อันนี้ป้าคำใสนะครับ
เอากินอะไรบ้างคงไปเอาเลย
ยางมาเหรอครับยางอุ้ยไอ้ายอุ้ยไอ้ายมาเหรอครับ
มาแต่เฮือน
สังพงบ่
อันนี้แม่คำใสนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะลุงจิม
โอ้สวัสดีค่ะ
อ๋อลุงแซด
ยายดีใจก็ต้องสวัสดีนะคะ วันนี้แอดซิดทำหน้าที่ดีมากเลย
สวัสดีค่ะโอ้โห กี่พันเด้กี่ร้อย
ปบมือโลโล่บ่เฮ้อแอดซิดบ่
ฮะ
ว้ายโอ้
คุณยายคำใสได้เท่าไหร่ครับ
ดีใจมากเลย ไม่นึกนึกว่าจะได้หกสิบบาท ว้ายขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าอู้ขอบคุณลูซินเซ็กค่ะอุ้ย
ม่วงม่วงๆนะคะ
ผู้ใดถึงเลขกับแบงค์เด้อครับ ผม FC
เจ็บปวดรวดร้าว
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เอาทีไรก็
กดไลค์กด
แวะมากดให้แล้วท่านแอด
เจ็บ
ดีกว่า
มิน
อันนี้
ดีกว่าไม่ได้
ครับผมติดเหลืองแล้วครับประสานว่าแม่ห้องแห้งติดเหลืองเหรอเนี่ยแม่ห้องแห้ง
อันนี้ โอ้ยตายแล้วลูกคอย ดีใจมากลูซินเซ็ต
อันยูทูบมันนึกว่ามันเป็นอีหยังมันก็ได้ให้ติดเหลืองไปก่อนว่ะ
ขอบคุณมากมาก ๆเลย แต่ก่อนก็ได้
บอกเขายังเสร็จเสื้อทีหลังบอก
เท่าไหร่นะตอน.